อาคารประติมากรรมขุนหลวงพะงั่วและประวัติศาสตร์สุพรรณบุรี เป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่ภายในศูนย์ราชการกรมศิลปากร ติดทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสี่ศูนย์ บางบัวทองชัยนาท ตำบลสนามชัย อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี จัดสร้างขึ้นตามดำริของท่านบรรหารพระราชประวัติของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือขุนหลวงพะงั่ว ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ ที่ได้เสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่สามของกรุงศรีอยุธยา และยังจัดแสดงประวัติศาสตร์ของเมืองสุพรรณบุรี ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เรื่อยมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์อีกทั้งเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวจังหวัดสุพรรณบุรี โดยถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ผ่านงานประติมากรรมหล่อโลหะสำริดอันงดงาม และมีความยาวมากที่สุดในประเทศไทย การจัดสร้างอาคารได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหลายภาคส่วน ประกอบด้วยจังหวัดสุพรรณบุรี มูลนิธิบรรหารแจ่มใส กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กรมการท่องเที่ยวและกรมศิลปากร เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีกรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบอาคารและภาพประติมากรรม ใช้งบประมาณดำเนินการทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท อาคารประติมากรรมขุนหลวงพะงั่วและประวัติศาสตร์สุพรรณบุรี เป็นอาคารชั้นเดียวทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดความกว้าง สามสิบสามจุดแปดศูนย์ เมตร ความยาว สามสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ เมตร พื้นที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปดหก ตารางเมตร ถูกออกแบบให้มีความสอดคล้องกับอาคารที่อยู่โดยรอบ ภายในมีการติดตั้งประติมากรรมโลหะสำริดที่ยาวต่อเนื่องกันเป็นรูปวงรี มีความยาว แปดสิบแปด เมตร ความสูง สี่จุดสองศูนย์ เมตร ผู้เข้าชมสามารถเดินชมและศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์เมืองสุพรรณบุรี จากงานประติมากรรมได้อย่างต่อเนื่อง ในส่วนของการออกแบบประติมากรรม เมื่อนักโบราณคดีได้ทำการศึกษาข้อมูลด้านประวัติศาสตร์สุพรรณบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงได้ส่งข้อมูลให้แก่ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตรกรรมของกรมศิลปากร ได้ดำเนินการออกแบบภาพ ซึ่งในการออกแบบภาพนั้น ส่วนสำคัญของแต่ละตอน จะมีลักษณะเป็นประติมากรรมนูนสูง เพื่อให้เกิดความเด่นชัด เช่น รูปบุคคลสำคัญ หรือโบราณวัตถุชิ้นเด่น ส่วนภาพเล่าเรื่องที่อยู่ด้านพื้นหลัง จะเป็นประติมากรรมนูนต่ำ การออกแบบภาพจำเป็นต้องคำนึงถึงสัดส่วนให้ถูกต้องแม่นยำ ตามหลักสุนทรียศาสตร์ของงานประติมากรรม การจัดแสดงแบ่งออกเป็น เก้า ตอน เริ่มตั้งแต่ตอนที่หนึ่ง สุพรรณบุรี ชุมชนแรกเริ่ม จนถึงตอนที่ เก้า ปัจจุบันสุพรรณบุรี โดยใช้เทคโนโลยีแสงเสียงประกอบการจัดแสดง มีระบบการบรรยายนำชมที่ทันสมัย และอุปกรณ์ audio guide สามภาษา คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน อาคารประติมากรรมขุนหลวงพะงั่วและประวัติศาสตร์สุพรรณบุรี เปิดทำการวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ปิดทำการวันจันทร์ วันอังคาร และวันหยุดนักขัตฤกษ์